เดือนไหนกดมรู้เดือนไหนม่นกดแล้วเีนี่กดแล้วกดแล้วไนยังรถนะโอ้ยสามเราสามดนี่นะอ่อไเนจกสวนยังถ้ากดนี่เจะเห็ดตะกี้นะรวมได้จกสวนสสวนสองสวนในลุงตาใ่ญ่เลยนี่คนนี่อ้คนมนเยอะมาเยอะเอาเนบเนี้ยแค่ข้างใ đẹp đà la ừ, luôn đó một một một, một, một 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 bên nó có đi đấy mình đăng đấy ừ. mình khâu gì đấy này đây Ủa, khâu, <laughs> khâu khâu youtube Ủa. đây này <laughs> mình khâu xong youtube đây đấy này đấy à chấp chấp ơi mình đăng đấy một cái đấy này mình đăng đấy mình đăng bạn mia bạn mia đây ơi มืัอนี้มึงงามยามดีเด้อลุงตาคนมันยามมันยามเทสพันป่าได้เทสจุ่มป่าอย่าพามือเด้หรือพอดีได้นี่เอาเมื่อลุงสมกำลังพวยรักเด้อรักไม้รักไม้ไว้เลยนะจำนี่จะนี่ก็ได้ของเทมัของเทเลยของเทขอบปให้เมื่อได้จัอ่ะ

cầm nuôn vào rồi, mà, nó... Ôi, ơi, ờ... đó, à, ừ. đấy luôn à, thịt để chín, anh làm cái phải cầm phải, phải phải thay ở con, à, phải thả à, luôn khẩu súng nhanh bạn không không hết không khưa ô tài lưng không ปอเบิรเลยค่อยล้มอไปเเล่น๋อเล่นมาหาจอมแล้วเฟอร์ยูทูบอยู่ได้นี่ออ้เี่ยเดี๋เกาะนี่เกาะเบิร์สองตีนมาโหบอล้มมันก็ะหวงแล้วนี่โอ้ยตายปอเดี๋ยวย้อนมีคลองได้เป่อนี่ไรสุดแล้ล้มเลยอ๋อ ไม่กรพงกระจายเอ่นันานนีแันไล่ดคนนี้นีกิปเคง่ีนี่อ๋อขวางเลเีนีตกินปะเค้ง่เนาะข้องับข้องวัดสองตีนเลยบลมก็วางแล้วคนหตีนเน่เนาะโอ้โหหมวมุนอทิมนี มีของนะยังหัวมาทิ้มเนาะได้ย้อนได้กินสองผ่านได้ี่นะของแท้กินสามมนบรตงเลยนี่้หัวเป็นยังบรีติงยังเธอชหัวเป็นยังไปราตายโอ้ไปเทียงเลยโอ้ก็ถือไปได้แล้วคนเจ็บขาแล้วเนี่ยเป็นยอนอะไเป็นย้อนเพิ่นนี่มอเพิ่นนี่แหละเป็นเพิ่นหละหน้าบุรีเลยแ่นมายเพิ่น จะได้เพิ่นเคลียร์เลยหัวปลาทิมเลยหัวปลาเนี่ยไปอ๋อคอนกุ๊บรถตายตายตายู้กระดักระดัดลองของกี่ลองของ

เกอบตายเฮ้ยเกือบตายเจ้าเล่นหันเข่าใครไล่นำนำเจ้าไปกินไมก่กระเจ้าเลยไมย่เจ้ากับพี่ไม่ค่อย